บางทีกลับมาเหนื่อยๆหรือกอดเขาเขาช่วยอะค่ะ มันลืมสิ่งที่เราแบบเราเครียดไปเลยอะ
โลกทั้งใบของเค้ามีแต่เรา
บอกแม่ดิ บอกป๊าป๊าที่ใครแกล้ง เมื่อกี้ใครกัดตูด ชิโร่งับตูดเหรอ โอ้เนี่ยโร่งับตูดตรงนี้เหรอ เมื่อกี้ โร่มันหมั่นเคี้ยวตูดลูกอะดิ ใช่ไหม โร่มันยังอดใจไม่ไหวเลยงับตูดน้องน้องก็ร้องเลยดูดิ น้องงอน คุณแม่น้องเขาเป็นเปอร์เซีย ส่วนพ่อน่าจะเป็นแมวจรนะคะ เพราะว่าบ้านลูกค้าเขาเลี้ยงปล่อย เลี้ยงตัวเมียปล่อย
อืม
แล้วก็น่าจะไปได้กับแมวจรมา น้องทำหมันด้วยค่ะ แล้วก็บวกกับว่าน้องอะกินเก่ง แล้วก็เวลาถ้าแบบแม่อยู่บ้านอย่างเงี้ย คือน้องจะไม่กินจากชามนะ
อืม
จะนั่งสะกดจิตแม่ คือนั่งแบบจนต้องลุกอะ ลุกแล้วไปป้อนใส่อุ้มมืออะค่ะ เขาถึงจะกิน
อือหือ
แล้วชอบมาก นี่ขนาดแบบอาหารที่แบบเลือกที่ว่าไขมันต่ำที่สุดแล้วนะ ก็ยังหนุบหนับมาก
อื ม
เป็นเพราะด้วยอาหารด้วย แล้วก็น่าจะอยู่บ้านแล้วก็แบบไม่ค่อยวิ่งเล่นนะคะ เล่นแบบหนุบหนับ เล่นแบบนุ่มนิ่ม ไม่เล่นโหดเหมือนคนอื่นแต่กระโดดคอนโดได้นะ
อืม อันนี้
เห็นอย่างเงี้ย
โอ้ ไม่ธรรมดา
ไม่ดื้อค่ะ ไม่ดื้อ
<laughs> ดื้อ
ชีต้าไม่ดื้อ ใช่ไหม ไม่ดุ แค่ขู่ แค่ยิ้มหวาน คือพี่จะจับเขาหวีขนทุกวัน
อืม
แล้วกลับบ้านอะไม่ว่าจะทำอะไรก็คือ แล้วแต่คือแบบจะเข้ามาหอมอะหอมทุกคนเหมือนกัน เข้ามาหอมเข้ามากอด น่าจะด้วยความเคยชิน น่าจะชินกับเรา
อืม
มีอ้วนนี่แหละที่ชอบทำแบบ วีรกรรมทำของหักของแบบเตียงหักอย่างเงี้ยเพราะด้วยน้ำหนักเตียงหักไม้ของน้องหักเลย แล้วก็ล่าสุดเคยกระโดด ไอ้บันไดที่ทำเป็นชั้นคอนโดอะค่ะ จ้างเขาทำน่าจะแบบเจาะไม่ดี ก็ร่วงบันไดหัก ไม่รู้ด้วยน้ำหนักหรือเปล่า หรือว่าทำมาไม่ดีก็ไม่รู้ คุณหมอเจอคุณหมอยังตกใจแล้วเฮ้ยทำไมยังขยายตัวได้อีก พี่ไปตรวจสุขภาพอยู่ก็คือ เขาไม่เป็นเบาหวานนะ ไม่มีโรคไต ไม่มีค่าอะไรเลย มีแค่ว่ามีไขมันสูงมานิดเดียว แต่เบาหวานทุกอย่างปกติ แต่แค่ว่าคุณหมอห่วงเรื่องแค่ว่าข้อข้อกระดูก เพราะว่าน้ำหนักเยอะ กลัวเรื่องแบบเวลากระโดดขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะห่วงแค่เรื่องนั้น แต่ตอนนี้ก็คือคุมคุมเริ่มคุมอยู่ค่ะ อย่างเลี้ยงเลี้ยงปิดพี่ก็ save ตัวเองนะคะ กลับถึงบ้านปุ๊บพี่กับแฟนก็จะรีบขึ้นไปอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าทันที คือเรากลัวเชื้อโรคอะเอามาติดพวกเขา อย่างเนี้ยบางทีกลับมาเหนื่อยๆหรือบางทีเครียดๆเงี้ยค่ะ กลับมาดูเขาเล่นกับเขาคือมันก็ลืมนะ มันลืมสิ่งที่เราแบบเราเครียดไปเลยอะ ลืมแบบนั่นเลยแบบ เหมือนเขาช่วยได้เยอะอะค่ะ อย่างปัญหาแบบเจอปัญหานอกบ้านมาหรือปัญหาแบบกรณีทะเลาะกับแฟนหรืออะไรเงี้ย กอดเขาเขาช่วยอะค่ะ แล้วเขาก็รับรู้นะ ถึงเวลาวันนั้นคือ ถ้าเรานั่งนิ่งๆเขาจะมาคอเคลียร์มาแบบ ใกล้อยู่ตลอดแบบมาหามาแบบพยายามนอนแบบคุกคีกับเราอะ ก่อนจะคิดเลี้ยงก็คือหนึ่งเรื่องค่าใช้จ่าย การดูแลเอาใจใส่เขา อย่าคิดแค่ว่าเฮ้ยเลี้ยงตามกระแสเลี้ยงเพราะแบบเฮ้ยเห็นแล้วน่ารักเนอะเลี้ยงแล้วแบบเพื่อหาแบบยอดวิวหรือเลี้ยงมาเพื่อแบบเอาน้องมาหากินหรืออะไรเงี้ยคือไม่อยากให้คิดอย่างนั้นนะถ้าถ้าคิดจะเลี้ยงคือมันต้องเกิดจากความรักค่ะ ความรักแล้วก็การรับผิดชอบต้องสูง